ครับ เอฟ ซี ทุกท่านมาอีกสถานที่หนึ่งครับ นี่ครับสวยครับ มาต้องมาให้คุ้มค่าครับ นี่ครับ อ่างคำ อ่างหลวง เขาเรียกว่าอ่างหลวง สวยนะครับ อืม น่าเล่นน้ำเนาะ มีปลาบ่ มีปลานำ โอ้ ปลาตัวใหญ่เนาะ สวยนะครับนี่ น่านั่งเล่นครับ อยู่ฝั่งสปป.ลาวนะครับเนี่ย มาอีก แหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งครับ อยู่ฝั่งสปป.ลาวนะครับ อนามัยสายเลาะนะครับ พากินพาเที่ยวนะครับ ชีวิตหนึ่งต้องมีความสุขสักครั้งหนึ่งนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะครับ นะครับ มาถึงสถานที่หนึ่ง สวยน้ำใสครับ อ่างหลวง นักท่องเที่ยวเยอะครับ มีแต่ชาวต่างชาตินะครับ ลงเล่นน้ำนะครับ มีสไลเดอร์ด้วยนะครับ ขึ้นไปนี่ก็ ติ้วลงมากับจวมลงน้ำเลยครับเนี่ย น้ำใสครับน้ำ มันมีปลาตัวใหญ่ครับอยู่ในนี้ ตัวใหญ่แท้ปลาเนี่ย อืมครับ วิวสวยนะครับ นี่เป็นหน้าผาเป็นเขาหินปูนนะครับ สวย อยากพา เอฟ ซี มาเที่ยวเล่นด้วยนะครับ มา ผมจะพาทัวร์นะครับ นี่สูงครับ อืมครับ ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะครับ มีทั้งไทย ไทยญี่ปุ่นฝรั่งนะครับ เกาหลีจีน มีครบหมดนะครับ
แล้วตอนลงไปโดนพื้นไหมตอนโดด
อืม
ข้างล่างใช่ไหม
คนไทยนะครับ สวยครับเนี่ย
อยากลองใส่แว่นตาดู
ก็ขี่สไลเดอร์ติ้วลงมาต้วมลงน้ำเลยครับ อืม
เหนือเรา
สวย มีแกลมด้วยนะครับ แกลมคือไอติมครับ น้ำนี่ใสเขียวเลยนะครับ น่าลงเล่นนะครับ น้ำลึกมากครับ เป็นแต่ลอยน้ำเล่นนะครับ น่าจะว่ายน้ำเล่น อ๋อสวยครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวไปที่พักก่อน เดินไปที่พักก่อนครับ น้ำน่าจะเย็นนะครับ ใส อ่างหลวง เขาเรียกว่าอ่างหลวงนะครับ สวยดี จะเป็นซุ้มที่พักนั่งเล่นครับ มี เสื้อ ชูชีพให้เช่านะครับ ลงเล่นน้ำ อืมครับ ฝรั่งลอยน้ำ อืม สวัสดีครับ ตอนนี้ ถ้าขึ้นสไลเดอร์ตอนนี้นะน่าจะ ก้นไหม้นะครับ เพราะว่าอากาศร้อนมากครับ ตอนนี้ เที่ยงเที่ยงนะครับ ครับ ลงลอยน้ำ ในน้ำก็มีปลาครับ ตัวใหญ่มากครับ เดี๋ยวพาเดินอีกนิดนึงครับ อืมครับ เขาหินปูนนะครับ มีเป็นซุ้มเป็นกระต๊อบนั่ง แต่มาที่นี่เย็นครับ ก็มีปลาครับปลาลอยอยู่ ปลาตะเพียน เยอะมากครับ น้ำใสครับน่าลอยเล่นครับมีปลาเยอะมากครับ ปลาตะเพียนทั้งนั้นเลยครับตัวใหญ่มากครับ อ่างหลวงครับ ปลาเยอะมากครับ ลอยเล่นแถวนี้ อืมเยอะมากครับ น่าลอยเล่นครับ ปลาเพี้ยก็มีตัวดำๆตัวใหญ่ครับน่าปิ้ง น่าเอามาย่าง นี่ที่ที่นั่งเล่นครับ สั่งอาหารมาทานได้ครับ ง่ายดีครับ มี ห่วงยางให้เช่าแล้วก็เสื้อชูชีพนะครับ ลอยน้ำเล่นเย็นสบาย กลับไปที่พักก่อนนะครับ ปลาตัวใหญ่ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็ อนามัยสายเลาะนะครับ พากินพาเที่ยวนะครับ จะทำคลิปมา พากินพาเที่ยวนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่ ทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจนะครับ แต่ชีวิตเรา ชีวิตเราต้องดำเนินต่อไปนะครับ ต้องทำมันทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ เราจะ แบบนี้นะครับทำคลิปแบบนี้แหละ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปแล้วนะครับ